สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อาจมาในหัวข้อที่ดูแปลกๆหน่อย แล้วก็บางคนบอกอาจารย์ดูน่ากลัวจัง <laughs> ตกใจหัวข้อนะครับ ซึ่ง ก็ คิดถึงหลายเรื่องด้วยกัน ก็คิดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวความรักในพระคัมภีร์ ก็คิดถึงหลายคู่หลายคนด้วยกันนะครับ ที่ตั้งหัวข้อนี้ก็เพราะว่า คิดถึง สำหรับบางคน หรือบางเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับตนเองด้วย แล้วก็เกิดขึ้นกับคนรอบตัวว่า บางทีเนี่ยไอ้เรื่องที่มันมาหากับหาเราเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นชีวิตเราเป็นอย่างเงี้ยก็เพราะเราไปหาเรื่องใส่ตัวเองนะครับมี หาเรื่องใส่ตัวก็คือหาเรื่องเดือดร้อนหรือความลำบากใส่ตัวโดยใช่ที่นะครับบางคนเราเรียกหาเหาใส่หัว <laughs> อยู่ดีๆไม่ว่าดีนะครับหาเรื่องนะครับเราอาจจะรู้จักคนแบบนี้บ้างหรืออาจจะเป็นเราก็ได้ที่เป็นคนแบบนี้นะครับเรื่องราว ที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์มีไว้ก็เพื่อเตือนสติเรานะครับให้เราระมัดระวัง ในการดำเนินชีวิตเพื่อเราจะไม่ทำผิดพลาดเหมือนอย่างคนที่ ในอดีตนั้นนะครับ วันนี้ผมอยากนำเรื่องราวของ บุคคลหนึ่งที่มีชื่อเสียงมาก หลายคนเอาชื่อเข้าไปตั้งเพราะว่า ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่มีความพิเศษมากเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีกำลังมากนะครับแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ คลั่งรักมากในพระคัมภีร์ด้วยนะครับชายคนนี้มีชื่อว่าแซมสันนะแซมสันหรือแซมสันนะครับเราคงเคยได้ยินบ่อยๆนะครับแซมสันคนที่มีกำลังมากนะครับเขาเป็นผู้นำคนอิสราเอล อยู่ราวๆยี่สิบปีนะครับในช่วงที่อิสราเอลเนี่ยไม่มีกษัตริย์นะครับเรื่องราวของเขาบันทึกไว้ใน พระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่สิบสามถึงบทที่สิบหก ที่ผมให้อ่านเมื่อสักครู่เนี่ย ให้อ่านแค่หัวเรื่อง <laughs> ในในบทที่สิบสามเท่านั้นเพราะว่าเรื่องราวของเขาบันทึกไว้ยาวมากนะครับสามบทเต็มๆนะฮะสี่บทเต็มๆด้วยกันนะครับเป็นเรื่องราวที่บันทึกเกี่ยวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาแล้วเราก็ได้เห็นบทเรียนเราได้เห็นโอหลักการหลายๆอย่างที่น่าสนใจแล้ววันนี้ผมอยากจะนำมาแบ่งปันในหัวข้อที่พูดไว้ก็คือว่าเลิกหาเรื่องใส่ตัวนะครับพระคัมภีร์ได้ได้ที่เราได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้ได้กล่าวถึงว่าการเกิดของแซมสันเนี่ยพิเศษเพราะว่าแม่เขาเป็นหมันแล้วก็อยู่ๆเนี่ยก็ ไม่มีโอกาสมีลูกอ่ะแต่ว่าพระเจ้าก็ให้เขาได้กำเนิดลูกขึ้นมาแต่ก็มีเงื่อนไขด้วยว่าพ่อแม่ต้องอย่าไปกินเหล้าอย่าไปทำอะไรนะครับแล้วก็ เมื่อลูกเกิดมาแล้วมีเงื่อนไขด้วยว่าอย่าให้ใครมาตัดผมเขาเขาจะต้องไว้ผมยาวไปตลอดชีวิตเพื่อเป็นเขาเรียกว่านาสีถวายตัวเป็นนาสีแด่พระเจ้านะครับเรื่องราวของแซมสันก็ถือกำเนิดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ที่พระเจ้าได้ส่งเข้ามาก็เพื่อที่จะให้เขาเป็นคนที่จะช่วยกู้อิสราเอลให้พ้นจาก มือของเงื้อมือของคนฟิลิสเตีย คือในช่วงที่อิสราเอลไม่มีกษัตริย์เนี่ยก็จะมีชนชาติอื่นๆเนี่ยเข้ามาลุกลานอิสราเอลแล้วก็ต้องมีบางคนเนี่ยลุกขึ้นมาเพื่อที่จะต่อสู้กับคนเหล่านั้นแซมสันเป็นช่วงที่ลุกขึ้นมาต่อสู้กับพวกฟิลิสเตียบางคนอย่างกิเดโอนก็ลุกขึ้นมาเพื่อต่อสู้คนมีเดียนเขาจะมีคนที่มารังแกมาลุกลานอิสราเอลอยู่ตลอดนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นคิวที่พระเจ้าได้เลือกคนหนึ่งที่ชื่อว่าดาเนียลขึ้นมาไอ้ไม่ใช่ได้ชื่อว่าแซมสันเนี่ยขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ มาดูแลแล้วก็มาปกครองเหนือ อิสราเอลนะครับ อันนี้เราเห็นว่าเขาเกิดมาอย่างอัศจรรย์นะครับแล้วเขาก็เริ่มต้นอย่างดีเลยนะครับแล้วเขาก็เติบโตขึ้นมานะทำหน้าที่ตามที่พระเจ้าได้ทรงบัญชาไว้แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้ไปถึงจุดที่พระเจ้าต้องการให้เขาเป็น นะจริงๆแล้วเขาต้องมาขึ้นมาเพื่อนำคนแล้วก็ไปต่อสู้กับ คนฟิลิสเตียนั้นนะครับแต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาก็คือว่าพาตัวเองไปสู่ปัญหาแล้วก็พาตัวเองไปสู่เรื่องแย่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วเราเองก็ถ้าเราเรียนรู้เรื่องราวของแซมสันเราก็เองจะไม่ไม่แปลกใจว่าทำไมฉันมาอยู่ในสภาพแบบนี้ทำไมชีวิตของฉันจึงจึงต้องอยู่ในอะไรที่มันแย่ๆชีวิตที่มันพังๆขนาดนี้ ถ้าเราลองทบทวนดูบางทีอาจจะอืมเราอาจจะต้องเลิกบางสิ่งบางอย่างแล้วก็หันมาดูตัวเองเพื่อที่จะตัดสินใจเลือกอย่างถูกต้องที่จะไม่พาตัวเองเข้าไปสู่อันตรายที่เกิดขึ้นในชีวิตนะครับความผิดพลาดของ แซมสันเองเนี่ยก็ เป็นตัวอย่างที่จะสอนเรานะครับเพื่อเราจะไม่หาเรื่องใส่ตัวหรือไม่ตกหลุมเดียวกันกับที่ แซมสันนั้นได้ตกหลุมไปนะครับ เราเห็นหลุมพราง สามหลุมด้วยกันนะครับที่ทำให้เราเองเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ที่เราเองจะระมัดระวังหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้หลุมพรางแรกก็คือนะครับ เราเห็นอยู่ซ้ำๆอยู่เรื่อยๆตลอดเรื่องราวของแซมสันก็คือว่าเขาไม่เรียนรู้จากความผิดพลาด เรากำลังหาเรื่องใส่ตัวถ้าเราไม่เรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเราเอง แซมสันเองเนี่ยมีจุดอ่อนใหญ่ๆในชีวิตสองอย่างซึ่งเขาไม่เคยหัดที่จะควบคุมหรือจัดการกับเรื่องนั้นของตัวเองเลยนะครับมันจึงหาเรื่องเดือดร้อนหรือปัญหาเข้ามาสู่ชีวิตของเขานะครับอยู่ตลอดเวลา อันที่หนึ่งก็คือว่า สิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับชีวิตของเขาก็คือว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้ายไม่รู้เรามีอารมณ์แบบนี้ไหมถ้าเราไม่จัดการเราอาจจะลงหลุมเดียวกันกับแซมสันถ้าเรายังคงมีอารมณ์ร้ายนะครับแซมสันโกรธง่ายแล้วก็ระเบิดโทสะอยู่ตลอดนะครับเรื่องราวของเขาเนี่ยบันทึกไว้ใช่ไหมว่าบทที่สิบสี่บทที่สิบห้าเนี่ยมีแต่ระเบิดอารมณ์บทที่สิบหกสงบเพราะว่าเพราะว่าถูกจัดการแล้วนะครับ บทบทที่สิบสี่ได้ได้พูดถึงว่าเขาเองเนี่ยเขาเจออะไรเนี่ยเขาก็ลุยแหลกแล้วนะครับแล้ววันหนึ่งเขาก็ไป งานเลี้ยงงานแต่งงานที่เขาอยากจะเนื่องจากว่าเขาเจอใครเขาชอบบอกขอพ่อไปขอเลยอะไรเนี่ยพอเข้าไปเสร็จเขาก็ไป ก่อนเดินทางเนี่ยเขาก็ได้เจอกับสิงโตแล้วเขาก็ได้ฆ่าสิงโตนะครับแล้วก็ สิงโตที่เขาเคยฆ่านั้นน่ะ ปรากฏว่ามันมีรวงผึ้งอยู่เขาก็เลยไปเอาน้ำผึ้งมาแล้วเขาก็เลยไปทายปริศนาไอ้คนที่มาร่วมงานนั้นนะครับแล้วก็ไม่มีใครตอบได้ภูมิใจมากแต่ว่าสุดท้ายเขาไปอ้อนวอนภรรยาของแซมสัน นะว่าเนี่ยต้องต้องบอกนะไม่งั้นอะไรก็สุดท้ายก็เลยภรรยาก็เลยหลอกให้แซมสันบอก แล้วเขาก็ สิ่งที่พอเขาโดนภรรยาหลอกเนี่ยเขาก็เลยโมโหมากเขาเลยก็ไปไปยังเมืองเมืองหนึ่งเพราะว่าเขาต้องเสียเสียเดิมพันในในเรื่องนี้ก็คือเป็นชุด ชุดเที่ยวสามสิบชุด เขาก็เลยต้องทำไงก็เลยไปฆ่าคนที่ที่เมืองหนึ่งสามสิบคนเพื่อจะริบเอาของแล้วก็เอาเสื้อ ไอ้ชุดเที่ยวนั่นน่ะเอามาให้คนเหล่านี้เสร็จแล้วก็กลับบ้านไปบ้านพ่อไปด้วยความโมโห คือไปด้วยโมโหอ่ะทำไงทำอย่างนี้ทำไมมาหักหลังกันทำไมมันหลอกกันอะไรนะแล้วก็นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นอันนี้คือเหตุการณ์บทที่สิบสี่บทที่สิบห้าเหตุการณ์ต่อไปก็คือว่าแซมสันเนี่ยได้กลับมาที่บ้านปรากฏว่า พ่อตาเขาเนี่ยยก ภรรยาของเขาเนี่ยให้กับเพื่อนสนิทซึ่งเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวไปแล้ว เอ้า อย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรองงเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นอย่างนั้นคราวนี้เขาก็เลยพูดออกมาในผู้วินิจฉัยบทที่สิบห้าข้อสามถึงข้อห้าบอกว่าแซมสันบอกว่าเราจะทำร้ายคนฟิลิสเตียเสียคราวนี้ก็จะเอาโทษเราไม่ได้ตอนนี้ จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเดี๋ยวโดนใครตายใครอะไรไม่อ่าไม่ จะมาหาจะมา กล่าวโทษเราไม่ได้แล้วนะเพราะว่าพวกคุณทำแบบนี้เองอะไรประมาณนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือว่า เขาเนี่ย ตอนนี้เขาเริ่ม เขาเรียกว่าเอาคืนปฏิบัติการเอาคืนนะครับเขาจัดการจับหมาจิ้งจอกสามร้อยตัวมัดหางติดกันแล้วก็ปล่อยให้ให้มันจุดไฟเสร็จมันวิ่งไปในไร่สวนไร่นาเขาเรียกว่าไฟไหม้เป็นหมด เขาเรียกว่าไอ้ผลผลิตต่างๆพังพินาศไปหมดนะครับทั้งสวนองุ่นทั้งไร่นาสวนมะกอกเสียหายย่อยยับไปหมดนี่คือการเอาคืนของเขานะ เพราะว่าไงเพราะรู้สึกว่าคุณทำอย่างนี้กับฉันฉันไม่ยอมหรอกฉันจะเอาคืนให้สาสมที่สุดนะ นี่แค่ฉันแค่เอาคืนเท่านั้นนี่คือความรู้สึกของแซมสัน นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นกับเขาแล้วเขาก็เป็นอย่างเงี้ยใครทำมาเอาคืนเอาคืนแล้วก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะว่าเนื่องจากอารมณ์ที่ โมโหหรืออารมณ์ร้ายของเขาที่มีในชีวิตเพราะว่าบางทีเราต้องรู้จักที่จะจัดการกับอารมณ์ในเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าอารมณ์ร้ายมักหาเรื่องแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาใหญ่ตามมาในอนาคตเสมอนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เป็นปัญหาอันที่หนึ่งปัญหาอันที่สองที่ ที่แซมสันมีนอกจากอารมณ์ร้ายแล้วนะครับอันที่สองเนี่ยอันนี้พยายามใช้ภาษาที่ง่ายๆความปรารถนาทางกายที่ควบคุมไม่ได้ ก็คือจริงๆแล้วแซมสันเป็นคนที่มีความต้องการทางเพศสูง ขาดผู้หญิงไม่ได้เจอไม่ได้ต้อง ไป เข้าหาแล้วก็หรือว่าอยากจะได้มาเป็นภรรยาแซมสันเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงแต่จริยธรรมอ่อนแอนะครับเขาไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเพราะว่าเขาจะเอา เขาเขาเรียกว่าเขาละเลยสิ่งที่พระเจ้าต้องการสำหรับชีวิตของเขา เราเห็นสิ่งนี้เขาทำผิดเรื่องนี้ซ้ำซากเราเห็นว่าพอเขามีปัญหากับเรื่องนี้สำหรับภรรยาคนแรกที่มีปัญหาพอต่อมาเขาได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งแล้วก็ ปัญหาเดิมๆ ถูกผู้หญิงหลอก หลอกซ้ำหลอก ซ้อนไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับแล้วก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วเขาไม่ได้แก้ไขเลยเขาคิดว่าครั้งแรกไม่มีปัญหา อะแล้วเขาล้อเล่นกับมันด้วยเพราะครั้งที่สองเนี่ยเขาเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเดลิล่า นะ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็เช่นเดียวกันก็ถูกบังคับจากคนอื่นๆเนี่ยให้มาหลอก หลอกเพื่อหา คำตอบเกี่ยวกับเรื่องพลังของแซมสัน ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำยังไงถึงจะจัดการกับแซมสันได้เพราะว่าเขาพยายามมาจัดการเอาอะไรมามัดนะแซมสันก็กระชากได้หลุดหมดก็คือว่าทำอะไรเขาไม่ได้ไม่มีใครทำอะไรเขาได้เพราะเขามีพลังมาก แล้วก็สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เขาก็ตกหลุมเหมือนเดิมเขาพยายามเล่นกับไฟแล้วก็โดนเขาเรียกว่าไงถูกท้ายสุดท้ายก็โดนไฟคอกนะเขาพลาดแล้วพลาดมาแล้วครั้งหนึ่งเขาก็ยังคงพลาดซ้ำอยู่ วันนี้เราที่ผ่านมาเราเคยพลาดไหมครับแล้วเรายังพลาดเหมือนเดิมไหมวันนี้ผมว่าเราเองต้องกลับมาที่จะทบทวนตัวเองแล้วเราจะไม่ผิดพลาดซ้ำเราคิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรมันในครั้งที่แล้วเรียนรู้แล้วหรืออะไรแต่บางทีเราอาจจะไม่ได้เรียนรู้เลยนะครับแล้วก็นี่เป็นสิ่งที่เราได้เห็นว่าเขาเองสุดท้ายเขาก็ตกหลุม กลับไปสู่ความล้มเหลวเหมือนเดิมนะครับ และนั่นก็เป็นสิ่งที่ เราได้เรียนรู้จากแซมสันอันที่สองนะครับหลุมพรางที่สองที่เราได้เห็นว่า เขาเองเนี่ยนะทำให้ชีวิตของเขาถึงย่ำแย่ในตอนท้ายนั้นก็คือว่า เขา ไม่เลือกคบเพื่อนให้ดี พูดง่ายว่าเลือกเพื่อนผิดนะครับ เรากำลังหาเรื่องใส่ตัวถ้าเราเลือกเพื่อนผิดนะครับ คือถ้าเราอยากจะไปเขาเรียกว่า ไปได้ไกลไปได้ได้ชีวิตดีๆเราก็ต้องหาเพื่อนที่ดีๆมีคนพูดว่าถ้าคุณอยากบินถลาไปกับฝูงนกอินทรีก็อย่ามัว วิ่งอยู่กับพวกไก่งวง <laughs> ก็คือว่าเราจะมาวิ่งอยู่กับพวกไก่งวงไม่ได้ถ้าเราอยากจะบินเหมือนนกอินทรี บางทีเราต้องอยู่คบให้อยู่ให้ถูกกลุ่ม นะแล้วนี่ก็คือสิ่งที่เราได้เห็นว่าดาเนียลเอ้แซมสันเองเนี่ย คบเพื่อนไม่ดีนะครับ เขาพระเจ้ามีพระประสงค์ให้เขาเนี่ยได้ทำบางอย่างแต่เขาไปคบเพื่อนใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนแล้วก็เพื่อนก็พาเขาออกนอกลู่นอกทางเขามีเพื่อนชวนเที่ยวเขามีเพื่อนชวนปาร์ตี้ชวนเมานะพระคัมภีร์บอกว่าก็มีอะไรก็เลี้ยงกันแล้วก็ทำตาม วิถีที่คนหนุ่มๆเขากระทำกันนะครับในผู้วินิจฉัยบทที่สิบสี่ข้อที่สิบถึงข้อที่สิบเอ็ดบอกว่าแซมสันจัดเลี้ยงเสร็จก็ ตามที่คนหนุ่มๆเขากระทำกันแล้วเมื่อเห็น ประชาชนเห็นก็นำเพื่อนสามสิบคนมาอยู่ด้วยเขาเรียกว่าเพื่อนยิ่งเยอะ <laughs> เพื่อนเฮเพื่อนฮา เพื่อนเมามากันมาหมดนะครับแล้วก็เริ่มทายปริศนากันแล้วก็เริ่มทำอะไรบางอย่างนะครับแล้วสุดท้ายปัญหาที่ผมได้เล่าเมื่อกี้ก็เกิดขึ้นก็คือ เมื่อหาคำตอบไม่ได้ก็มากดดันเอาที่ภรรยาภรรยาก็เลยต้องมาหลอกถามคำถามแล้วสุดท้ายก็เลยก็เลยต้อง ไป เอาของมาเพื่อที่จะชดไอ้ให้กับไอ้ตามตามที่ตกลงไว้นะครับตามที่คนที่แก้ปัญหาชนะแก้ปริศนาชนะนั้น แต่ว่าเราเห็นอีกอันหนึ่งก็คือว่าเพื่อนของเขานะนอกจากมาร่วมเมาร่วมอะไรกันแล้วเนี่ยเพื่อนของเขาเป็นไงครับเพื่อนแบบไหนผมยังงงอยู่นะครับนะเพื่อนที่เอาภรรยาของตนเองไปเป็น <laughs> ภรรยาของเพื่อนไปเป็นภรรยาของตนเองนะ เราเราได้เห็นนะครับว่าเพื่อนคนนี้แสดงว่าไอ้คนนี้เองอาจจะเป็นคนที่สนิทกับคนนี้อยู่เดิมอ่าแล้วก็เป็นคนพาให้แซมสันเนี่ยได้มารู้จักกับภรรยาคนนี้แหละแล้วเขาก็เองก็ได้ สุดท้ายแล้วกลายเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะรักเอาภรรยาของแซมสันไปเป็นภรรยาของตนเอง ผมนึกไม่ออกว่าเพื่อนแบบไหนนะฮะ อันนี้คงจะคิดลำบากนะครับแต่เราเห็นอย่างหนึ่งก็คือว่าชีวิตของหลายคนเนี่ยที่ต้องพังไปก็เพราะว่า ไปพบเพื่อนตั้งแต่วัยรุ่นผมเห็นวัยรุ่นบางคนนะเพื่อนพาไปแว้นเพื่อนพาไปเมาเพื่อนพาไปเล่นยาสุดท้ายก็พากันไปติดคุก เราได้เห็นว่าหลายคนไปด้วยกันอยู่กับเพื่อนในในศูนย์ไอสถานพินิจในศูนย์ฝึกต่างๆ เราได้เห็นเลยว่าแท้ที่จริงแล้วนี้ก็เป็นปัญหาที่หลายคนไม่รู้นะแต่พระคัมภีร์สอนเรายังไงสุภาษิตบทที่สิบสามข้อยี่สิบบอกว่าบุคคลที่เดินกับปราชญ์ก็กลายเป็นคนฉลาดแต่เพื่อนฝูงของคนโง่จะรับภยันอันตราย นะพระคัมภีร์สอนให้เรารู้จักคบคนไทยก็สอนนะครับ คบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล นั่นก็คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้จักนะครับในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อสามสิบสามบอกว่าอย่าหลงเลยการคบคนชั่วย่อมเสียนิสัยปัญหาที่เกิดว่าถ้าเราคบคนไม่ดีมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นกับชีวิตของเรา นะครับ เราต้องตรวจสอบแล้วแบบไหนดีล่ะจริงๆแล้วมันมีสองวิธีก็คือว่าลองดูที่ว่าคนที่เราคบด้วยนั้นน่ะมันเราเราเมื่อเราคบกับเขาแล้วเรารู้สึกดีหรือเรารู้สึกแย่กับตัวเอง อันที่สองก็คือว่า เมื่อเรา คบเขาเนี่ยเราต้องใช้พลังงานมากหรือน้อยนะครับ บางทีเนี่ยเราสูญเสียพลังงานไปว่าเปล่าโหไอคนนี้มันทำให้เราสูญเสียพลังงานอย่างมากมายแต่จริงๆแล้ว คนที่สูญเสีย เวลาเราคบแล้วสูญเสียมีคนประเภทไหนบ้างนะครับ คนชอบวิจารณ์ พวกเรียกคะแนนสงสารมีอะไรนะน่าทำตัวน่าสงสารตลอดเราต้องคอยไปโอ๋คอยคอยไปปลอบคอยอะไรตลอดนะคนที่ บ้าอำนาจคนที่ซุบซิบนินทาคนที่แทงข้างหลังคนที่อิจฉาตาร้อนคนที่เก็บกดสะสมความโกรธพร้อมจะระเบิดตลอดเวลาคนพวกนี้แหละที่มันบั่นทอนชีวิตของเรานะครับขอพระเจ้าช่วยเราที่เราเองจะเลือกอย่างถูกต้องนะครับถ้ามีบางคนขัดขวางเราในการทำให้เราไม่สามารถเติบโตได้บางทีเราต้องพิจารณานะครับถ้าคนเหล่านั้นทำตัวเหมือนลิฟต์นะแต่เป็นลิฟต์ขาลงอยู่กับเขาที่ไรนะพาตัวเองลงลงไปตลอดเลยครับอ่าจริงๆแล้วมันชีวิตความสัมพันธ์มันมีขึ้นมีลงอ่ะแต่ว่าคราวนี้ลงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็นี่ก็คือสิ่งที่เราเองก็ต้องเรียนรู้นะ ผมคิดถึงภรรยาผมเพราะว่าคบเพื่อนคนหนึ่งเอาเล่นเอาครอบครัวแทบพังเลยนะครับตอนที่เขาทำงานอยู่ที่ที่นี่แหละนะเพื่อนก็สนิทกันมากมาร้องห่มร้องไห้แล้วก็สุดท้ายก็ขอให้ช่วยทำโน่นทำนี่ให้สุดท้ายพอเขา มีปัญหาเสร็จแล้วเขาก็ออกจากโน่นไปสุดท้ายคนที่ต้องมารับกรรมต่อก็คือภรรยาที่ยังคงอยู่ที่นี่ หลายคนคงจะเข้าใจเรื่องนี้นะครับและนี่ก็เป็นสิ่งที่เราว่าแค่คบเพื่อนผิดนะมันพาปัญหาขนาดไหนนั่นเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเราเพราะว่าคนที่เขาคบด้วยมันพาไปนะฮะแล้วก็ หลุมพรางที่สามหลุมพรางนี้ เกี่ยวข้องกับทั้งคนที่ไม่เป็นคริสเตียนและคนที่เป็นคริสเตียน เราเห็นอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของแซมสันก็คือว่าเขาไม่ได้จริงจังกับพระเจ้าเลยนะครับเราได้เห็นแล้วก็ข้อนี้เป็นเรื่องที่สร้างปัญหามากสำหรับชีวิตของเขาเขาไม่ใส่ใจในเรื่องของพระเจ้าหรือเรื่องของจิตวิญญาณทั้งที่พระเจ้าเนี่ยตั้งพระทัยแล้วให้เขาเกิดมาอย่างมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เขาช่วยทำการต่อสู้กับคนพวกฟิลิสเตียนี้เราได้เห็นว่าที่เขาไม่ ไม่จริงจังเพราะว่าอันที่หนึ่งคืออะไรเขาเอาแต่ทำใจใจตัวตามตามใจตัวเองฉันอยากทำอะไรฉันก็ทำอันนั้นอ่ะเขาอยู่เพื่อตัวเองนะครับเขาเราได้เห็นเลยว่าอะไรฉันรู้สึกดีฉันก็ทำ เพราะฉะนั้นนี่คือวิถีของเขาที่ทำสร้างปัญหาอย่างมากมายเขาเองก็ไม่ได้ออกไปจัดการกับคนฟิลิสเตียอย่างที่ควรจะเป็นทุกครั้งที่จัดการก็คือตอนที่โมโห เท่านั้นเองแต่ว่าตอนอื่นไม่ได้ไปทำอย่างที่พระเจ้าต้องการให้ทำเลยนะครับอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราได้เห็นว่าตลอดชีวิตของเขานะครับเขาไม่เคยอธิษฐานหรือไม่มีการร้องทูลต่อพระเจ้าเลยว่าขอพระเจ้าหรือคุยกับพระเจ้าปรึกษาพระเจ้าว่าจะให้ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เราได้เห็นบางคนในในกลุ่มผู้วินิจฉัยหรือคนที่เป็นผู้นำของอิสราเอลนะเขา พูด เขาทูลต่อพระเจ้าเขาขอการทรงนำว่าพระเจ้าอยากให้เขาทำอะไรแล้วเขาก็ทำสิ่งนั้นแต่แซมสันไม่เคยยกเว้นครั้งเดียวครั้งไหนรู้ไหมครับตอนที่เขาถูก จับแล้วก็ถูกหลอกหลอกเอาว่าความลับของเขาคือการถูกตัดผมและเมื่อถูกตัดผมไปเสร็จแล้วเขาก็เลยถูกมัดไว้คราวนี้ดิ้นไม่หลุดถูกกลายเป็นนักโทษแล้วก็ถูกควักลูกตาออก แต่วันหนึ่งเขาถูกเหมือนกับถูกนำไปบวงสรวงในวิหารของคนฟิลิสเตีย แล้วก็วันนั้นเองเนี่ยเขาบอกว่าพระเจ้า ขอกำลังอีกครั้งหนึ่ง อ่านั่นแหละเขาเพิ่งจะร้องขอพระเจ้าตอนที่แบบสุดท้ายแล้วขอเถอะ ขอตายไปกับพวกนี้ด้วยกันนะครับและนั่นก็คือสิ่งที่เราได้เห็นนะครับแซมแซมสันเนี่ยเขาเรียกว่าพึ่งพระเจ้าตอนไหนรู้ไหมเข้าตาจนมาสุดท้ายแล้วนะบางทีเนี่ยเรามีปัญหาเราสามารถที่จะร้องทูลต่อพระเจ้าได้ทันทีนะแต่บางทีเนี่ยตรอจนทุกอย่างแล้วพยายามช่วยตัวเองพยายามแล้วก็สุดท้ายเป็นไง เข้าถึงสุดๆจริงๆนั่นแหละนะเขาเรียกว่าไฟลนก้นหรือว่าหางจุกตูดแล้วหรือ อะไรก็แล้วแต่นะนั่นแหละถึงจะยอมที่จะพึ่งพาพระเจ้าแซมสัน ได้ร้องทูลต่อพระเจ้าใน บทผู้วิจัยบทที่สิบหกข้อยี่สิบแปดบอกว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงระลึกถึงข้าพระองค์ขอประทานกำลังแก่ข้าพระองค์ครั้งนี้อีกครั้งเดียวเพื่อข้าพระองค์จะได้แก้แค้นคนฟิลิสเตียเพื่อตาข้าง หนึ่งในสองข้างของข้าพระองค์นะ ขอขอเอาคืนขอจัดการกับคนเหล่านี้นะครับ แต่ว่าเราได้เห็นแล้วว่าพระเจ้าก็ให้โอกาสเขาอ่ะเราขอให้เจ้าทำเจ้าไม่ทำเจ้าอยากทำอ่ะ ให้โอกาสเขาได้จัดการในเรื่องนี้นะครับแล้วก็เราเห็นว่าพระคัมภีร์ได้บันทึกว่า ผมของเขาเริ่มงอกขึ้นมางอกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เราได้เห็นว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเองตั้งใจแล้วก็ พระเจ้าได้ให้โอกาสเราที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าเราอยู่ในท่ามกลางความผิดพลาดก็ตามนะครับในช่วงตอนท้ายเราได้เห็นว่าเมื่อเขาถูกนำตัวเข้าไปอยู่ในพระวิหารของคน ของพระดาโกนหรือของคนฟิลิสเตียนี้เขาร้องทูลต่อพระเจ้าแล้วสุดท้ายเขาเขาก็ถูกนำไปอยู่ระหว่างเสาเหมือนกับเสาหลักสองเสานั้นเขาใช้มือของเขาแล้วเรียกว่าผลักดันไอ้เสานั้นจนวิหารนั้นล้มคลืนไปนะครับแล้วก็พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่า คนที่ เขาฆ่าตายในครั้งนี้มากกว่าที่เขาฆ่าตายทั้งตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ก็คือตอนที่ปกติดีเนี่ยนะเขาได้จัดการกับคนฟิลิสเตียน้อยมากแต่ว่าครั้งนี้ครั้งเดียวเนี่ยมากกว่าทั้งหมดที่เคยทำมานะ แล้วก็นี่นี่เป็นสิ่งที่เราได้เห็นว่าพระเจ้าไม่เคยล้มเลิกสิ่งที่พระเจ้าตั้งใจให้เขาเกิดมาแล้วพระเจ้าตั้งใจให้เขาทำอะไรเมื่อ เมื่อเราได้เห็นสิ่งนี้ก็คือว่าสุดท้ายพระเจ้าจะทำให้สิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์สำเร็จเมื่อพระองค์ไม่เคยล้มเลิกความตั้งใจกับแซมสันผมเชื่อว่าพระองค์ก็ไม่เคยล้มเลิกความหวังในตัวเราเช่นเดียวกันเราสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ที่แย่ๆในชีวิตของเราเราสามารถที่กลับมายืนหยัดและทำในสิ่งที่ถูกต้องได้อีกครั้งหนึ่งไม่ต้องอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่เพราะว่าตอนนี้เราเห็นแล้วว่าแซมสันเป็นบทเรียนสอนเราเราไม่ต้องไปอยู่ในสภาพแย่ๆแบบเขาอีกเราสามารถที่จะพ้นจากหลุมพรางต่างๆเหล่านั้นที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นไอ้ความผิดพลาดที่เราจะไม่ไปผิดซ้ำอีกไม่ว่าจะเป็นการคบเพื่อนตอนนี้เราก็ต้องหัดเลือกเลือกคบเพื่อนให้ดีเลือกคบเพื่อนให้เหมาะสมแล้วก็เรียนรู้จากที่จะพึ่งพาพระเจ้าผมเชื่อว่าพระเจ้าเป็นคำตอบสำหรับทุกเรื่องราวสำหรับชีวิตของเรานะครับเราไม่จำเป็นต้องต่อสู้เพียงลำพังเราไม่ต้องรอให้หมดหมดเรี่ยวหมดแรงหรืออยู่ในสภาพที่ย่ำแย่สุดๆแล้วเมื่อมีปัญหาร้องทูลต่อพระเจ้าให้พระเจ้าได้เข้ามานะครับหันมาหาพระองค์แล้วก็มอบ ถ้าที่ผ่านมาแย่ยังไงมอบให้กับพระองค์และพระองค์จะฟื้นมันขึ้นมาใหม่พระองค์จะทำให้ทุกอย่างกลับมาดีดังเดิมและดีกว่าเดิมได้ด้วยนะครับเชิญเราทุกคนได้ยืนขึ้นด้วยกัน อยากให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนที่พระองค์ได้ทรงให้กับเราพระเจ้าเราได้เห็นตัวอย่างจากชีวิตของแซมสันแต่เรารู้ว่าสุดท้ายเขาได้ทำสิ่งที่ถูกต้องอย่างหนึ่งคือเขาหันมาหาพระเจ้าและมอบทุกสิ่งไว้กับพระองค์แล้วก็ให้พระองค์ได้ทรงทำกิจของ ของพระองค์ในชีวิตของเขาพระเจ้าขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะช่วยเราทั้งหลายพระเจ้าที่เราเองจะสามารถมีกำลังที่จะทำในสิ่งต่างๆให้ถูกต้องอย่างที่พระองค์ทรงมีพระประสงค์และให้ชีวิตของเราได้พบกับความสำเร็จอย่างที่พระเจ้าได้ทรงสร้างเราไว้ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพระพรชีวิตของเราทั้งหลายทุกๆคนอวยพรหน้าที่การงานต่างๆพระเจ้าช่วยเราทั้งหลายทุกคนที่เราเองจะเติบโตขึ้นและพบกับความสำเร็จมากยิ่งขึ้นให้เรามีส่วนที่ในชีวิตของกันและกันและช่วยเหลือกันหนุนใจกันพระเจ้าขอความรักของพระองค์ได้เต็มล้นในชีวิตของเราทั้งหลายทุกๆคนเราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชนพ้นราคี อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ